จู่ๆผมก็กลายเป็นธิดาศักดิ์สิทธิ์ เอาแล้วเอาแล้วสู้กันแล้ว เจ้าคิดว่าครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ แน่นอนสิว่าต้องเป็นโอรสศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว <laughs> ยิ่งสู้ยิ่งเก่ง ชีจือเชียว ทั้งหมดเป็นเพียงแค่โชคชะตาเท่านั้น รอให้ข้าเหนือกว่าเจ้าก่อนเถอะ ต่อให้เจ้ามีตำแหน่งธิดาศักดิ์สิทธิ์ข้าก็จะเหยียบเจ้าให้อยู่ใต้แทบเท้าข้า มาถึงถิ่นทุรกันดารเพื่อคลุกคลีอยู่กับฝูงมดเหล่านี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าไม่สามารถก้าวหน้าได้ พวกไร้ความสามารถ เอ๊ะ แก ไอ้เจ้าหัวไชเท้าไอ้ เจ้ากล้าได้ยังไงคิดจะต่อกรกับข้า นี่ความโกรธของนางงั้นเหรอ ทำไมจะมีไม่ได้ พลังของนางกำลังกดพลังของข้าอย่างแผ่วเบา ฉันก็แค่บังเอิญชนนายไอ้พวกหลอกลวงผู้คน กล้าดียังไงมาบอกว่าฉันหาเรื่องฮะ นี่นางเข้าไปในศาลาสูตรจริงๆนะเหรอ หรือว่าหนังสือเล่มนั้น ชิ โชคดีนะที่ระเบิดอัตโนมัติ ไม่ต้องโชว์อะไรเลย ฉันแน่ใจเลยว่าฉันไม่สามารถเอาชนะผู้ชายคนนี้ได้แน่ ทำไงดี ต้องคิดหาทาง แค่นี้ล่ะ ฮะ ชีจือเชียว นี่เจ้ากำลังจะหนีงั้นเหรอ ศาลาสูตรแห่งนี้เป็นคลังหนังสือแห่งความรู้ เพื่อนเต๋ากี่คนต้องผ่านความยากลำบากเพื่อมาที่นี่ เพียงเพื่อโอกาสในการเรียนรู้เพิ่มเติม และได้รับโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเอง แต่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ นี่เป็นงานอดิเรกของนายงั้นเหรอ การเหยียบย่ำสิ่งที่คนอื่นเขารักน่ะ นายเคยคิดถึงความรู้สึกของเพื่อนเต๋าที่ถูกนายขัดขวางบ้างไหม ไม่มีเลย นายน่ะมันมีแต่ความเห็นแก่ตัว เจ้า พูดจาแบบนี้ นึกถึงหน้าตระกูลเชียนหยวนแล้วหรือยัง ข้าขอแนะนำเจ้าก่อนที่จะแต่งงานนะ อย่าโอหังนัก เฮ้ ฉีจือเชียว นี่เธอมีสัญญาแต่งงานจริงๆเหรอเนี่ย <coughs> เรื่องส่วนตัวของฉันอย่าไปสนใจเลย คราวหน้าค่อยถามเรื่องสัญญาการแต่งงานแล้วกัน ว่าแต่ไอ้หมอนั่นเป็นใครกันจู่ๆก็มาระเบิดใส่ฉัน แต่ว่าจัดการไปแบบนั้นคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์กลับมาแล้ว ยอดเยี่ยมไปเลย โอ้ยเป็นเด็กที่น่ารักจังนะ ท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์เพิ่งเอาชนะโอรสศักดิ์สิทธิ์ได้กล้าหาญมาก ปีหน้าการต่อสู้จะต้องชนะแน่นอนเจ้าค่ะ ก็แค่พวกนักเลงกระจิกกระจอกหน้าอย่าไปสนใจเลย เมื่อกี้พูดว่าฉันเอาชนะใครนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ข้าได้เห็นโอรสศักดิ์สิทธิ์เสียหน้าขนาดนั้นสะใจมาก ใช่ใช่ใช่ปกติแล้วเขามักจะพึ่งพาสัญญาการแต่งงานของเขากับท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์ เขามักจะเอาสัญญานั้นมาครอบงำเราตลอดเลย ไม่พอใจเขามานานแล้ว เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไร ปกติแล้วท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์ของเราต่างหากเราที่เป็นผู้ครอบงำเขาน่ะอ้าเจ้าพูดถูก ยกโทษให้ข้าด้วยนะ ข้าน่ะคิดเล็กคิดน้อยไปเองแหละ จบแล้ว เขาเป็นคู่หมั้นของธิดาศักดิ์สิทธิ์โอรสศักดิ์สิทธิ์ สวยแล้วไงฉัน ของมาส่งแล้วครับ หากคุณพึงพอใจ อย่าลืมให้คะแนนด้วยนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว กลับไปได้ อืม พระกระโดดกำแพงนี่ไม่เลวเลย แต่ข้าชอบข้าวผัดหยางโจวมากกว่า เอาเครื่องดื่มแปลกๆนี่ ชาดำงั้นเหรอ รสชาติเปรี้ยวและเผ็ด แต่จริงๆแล้วเย็นและหวาน น่าสนใจมาก มันชื่อว่าโค้กสินะ โค้กถูกเพิ่มเข้าไปในตะกร้าสินค้าให้คุณแล้ว หากคุณสนใจจะสั่งโค้กโปรดพูดกับอาอูว่าใช่ ไม่ไม่ไม่ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เอ่อ อีกสักขวดก็ดีนะ ใช่ เธอคิดว่าเธอเป็นใคร ฮะ เธอมันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาก็แค่นั้นแหละ เธอมันก็แค่ผู้หญิงบ้านนอก กล้าดียังไงมาปฏิเสธการแต่งงานของฉัน ฉันเป็นถึงผู้จัดการสาขาเชียวนะ เหมือนกัน ไม่มีผิด เพื่อประโยชน์ของชาวบ้าน วันนี้ข้าจะต้องกำจัดแกให้ได้ นี่มันละครผู้ปลูกฝังอมตะก่อนหน้านี้นี่ เอาไปกินซะ เคล็ดลับของข้า สายฟ้าก้าวสวรรค์ เฮ้น่าสนใจ ดึงพลังแห่งธรรมชาติ ใช่ พลังแห่งสวรรค์เพื่อสังหาร ไม่เคยมีใครในตำหนักม่วงสร้างอะไรแบบนี้มาก่อน สายฟ้าก้าวสวรรค์ เอ๊ะ อย่างที่คิดเลย ข้ากลับมาแล้ว ทุกๆสามวันพวกเราจะเปลี่ยนวิญญาณกัน นี่คือ ผู้ชายคนนั้นคิดจะฝากข้อความถึงข้างั้นเหรอ โง่เง่า ฉันพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะร่วมมือทำตามคำสั่งของเธอแล้ว แต่ก่อนหน้านั้น เธอไม่ควรจะบอกความจริงกับฉันก่อนหรือไง วันนี้ฉันไปที่ศาลาสูตรมา เธอต้องอธิบายเรื่องนี้ให้ฉันฟัง เธอสร้างเรื่องยุ่งเหยิงเกี่ยวกับสัญญาการแต่งงานหลังจากปลูกฝังความเป็นอมตะได้ยังไง หยาบคายสิ้นดี ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าออกจากห้อง เราไปที่ศาลาสูตรทำไม เราบังเอิญอะไรนักหนาทำไมถึงต้องไปพบกับโอรสศักดิ์สิทธิ์ไอ้สารเลวนี่ไม่ยอมเชื่อฟังข้าจริงๆ แล้วเมื่อไหร่จะแต่งงาน ถ้ายังสลับร่างกันอยู่แบบนี้ยังจะแต่งงานกับเขาอีกเหรอ อ่าแล้วก็สายตาเธอมันเป็นยังไงกันแน่ฮะทำไมถึงจะไปแต่งงานกับไอ้ผู้ชายแบบนั้น เลือกที่มันดีๆกว่านี้ไม่ได้หรือไง ข้าไม่ได้เป็นคนเลือกซะหน่อย ไม่ได้อยากจะเลือกด้วยซ้ำอ๋อ ยังไงก็เถอะ ฉันอดไม่ได้ที่จะให้บทเรียนกับเขา ขอโทษด้วยละกัน พอดีว่าฉันมันแข็งแกร่งมากเกินไป ก็ไม่ได้คาดหวังแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ไร้ประโยชน์ขนาดนั้น ผู้ชายคนนี้สามารถสอนบทเรียนให้กับโอรสศักดิ์สิทธิ์ได้จริงๆน่ะเหรอ <laughs> เอ๊ะ <coughs> นี่ข้าเป็นอะไรไปเนี่ย แต่นะ อยากเห็นโอรสศักดิ์สิทธิ์ตอนนั้นจังเลยนะ เฉิงเฉิง อี้เฉิง เจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้ตอนที่ข้าไปสาราสูตรเราพบกับโอรสศักดิ์สิทธิ์ มีวิดีโอไหม วิดีโอ ตอนนั้นมันฉุกละหุกเจ้าค่ะ เราก็เลยไม่ได้เตรียมไปด้วย งั้นเหรอ ช่างเถอะ ถ้าไม่มีก็ช่วยไม่ได้ น่าเสียดาย เตรียมเรือบินให้ข้าที ข้าจะไปที่ฉีเฟิง เจ้าค่ะ เออเอ๊ะ กลับมาแล้วสินะ แล้วพวกนี้มัน ครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ นี่คือคำสั่งซื้อกลับบ้านของคุณ เอ่อ ขอบคุณครับ นี่เธอกินมันทั้งหมดนั่นเลยเหรอ ฮะ ฉีจือเชียว ออเดอร์สามออเดอร์กำลังจะส่งให้คุณภายในสามสิบนาที ยกเลิก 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 ยกเลิกทั้งหมดเลย เฮ้ยยายผู้หญิงคนนี้ โชคดีนะที่ฉันยังรู้สึกตัวทัน อียายธิดาศักดิ์สิทธิ์เอ้ย ฮะเฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย คุณมีวิดีโอชื่อ รูปภาพของชีจือเชียว เตือนวิดีโอแบบตั้งเวลา คุณต้องการเปิดเลยหรือไม่ ฮะ เอ่อ เปิด เออ นี่อาวู เริ่มแล้วเหรอ พูดได้เลยใช่ไหม เออ ความรู้สึกที่มองตัวเองเป็นคนอื่นนี่มันแปลกชะมัด เอ่อ หลินฟาน แม้จะไม่จำเป็น แต่ต้องขอบอกเลยว่า ช่วงนี้ข้าไม่ได้ไปไหนเลย และข้าไม่ได้ทำอะไรผิดปกติ ข้าหวังว่าเจ้าจะเรียนรู้จากข้า และอย่าทำในสิ่งที่มันล้ำเส้น นี่เรียกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นเหรอ ข้าอยากจะทำบางอย่างกับร่างกายของเจ้า หลังจากที่แลกเปลี่ยนกันครั้งถัดไป แต่เจ้าไม่ต้องกังวล เป็นเพียงการกระทำบางอย่างเพื่อความยุติธรรมเท่านั้น เชื่อกับผีอะสิ นอกจากนี้การแลกเปลี่ยนจิตวิญญาณระหว่างเจ้ากับข้าเป็นข้อสรุปที่รู้กันดีอยู่แล้ว และข้าจะค้นหาว่าทำไม จนกว่าจะถึงเวลานั้นเจ้าจะไม่สามารถใช้ร่างกายนี้ได้ตามต้องการ ใครอนุญาตให้เธอใช้ร่างกายฉันตามต้องการกันฮะ เธอยายนักบุญบ้า นั่นคือทั้งหมดอาวูหยุดการบันทึกได้ ไม่สนแล้ว ครั้งต่อไปฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันต้องการเลยอึกอึกอึกเออนี่เธอกินเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย ศิษย์พี่ ท่านคิดว่าท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์จะไปที่ฉีเฟิงทำไมเหรอ มีสมาธิหน่อย ความตั้งใจของท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์น่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าและข้าจะคาดเดาได้ สาวกของฉีเฟิงคนนี้ไม่ค่อยสื่อสารกับสาวกคนอื่นๆในวันธรรมดา ศิษย์พี่ใหญ่ฟางวูก็ไม่เคยก้าวเท้าออกมานอกประตูภูเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์อาจจะไปหาเขาที่นั่นก็ได้ ฟางวูเขาคือเทพพยากรณ์ที่เป็นผู้กุมความลับของสวรรค์และโลกใช่ไหม ถ้าท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์ไปหาเขา ก็หมายความว่าท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้เขาทำนายให้สินะ เมื่อไม่กี่วันก่อน หลังจากที่โอรสศักดิ์สิทธิ์และธิดาศักดิ์สิทธิ์ต่อสู้กัน ข้าก็เห็นนางเขียนและวาดรูปอยู่ในห้อง น่าจะเพื่อสิ่งนี้ล่ะ เพื่อเริ่มต้นการเป็นอมตะ นางจะต้องบ่มเพาะมากกว่าโอรสศักดิ์สิทธิ์เป็นสองเท่า ตอนนี้มีโอกาสที่จะต่อสู้เพื่อเป็นอันดับหนึ่ง ใช่แล้วธิดาศักดิ์สิทธิ์น่ะถึงจะมีพรสวรรค์โดดเด่นมาตั้งแต่ยังเด็ก แต่เนื่องจากภูมิหลังที่ต่ำต้อยของนาง จึงเป็นเรื่องยากที่จะได้รับโอกาส เฮ้ย สวยแล้วไงธิดาศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบให้คนพูดถึงภูมิหลังของนาง จะจบแล้ว จบแล้วทำให้ธิดาศักดิ์สิทธิ์ไม่พอใจเข้าแล้ว เฮ้ย ชานมที่ข้าสั่งไว้น่าจะมาส่งแล้ว น่าเสียดายจัง คำนวณเวลาไม่ถูก อยากกินชานมจังเลยนะ ยายธิดาศักดิ์สิทธิ์ดันมาใช้ร่างกายคนอื่นกินตามอำเภอใจสุดได้ ใจเย็นๆ อย่าให้ยายผู้หญิงคนนี้เข้ามายุ่งกับแผนการของฉันได้ โชคดีนะที่ฉันจำเนื้อหาในตำราได้อยู่บ้าง จากประสบการณ์สองครั้งที่ผ่านมา นางน่าจะกลับมาอีกครั้งในสองสามวัน ถึงตอนนั้นต้องลองฝึกเทคนิคนี้ดูก่อน กำหนดลมหายใจ ค้นหาพลังฉีในร่างกาย ตอนใช้ร่างของยายธิดาศักดิ์สิทธิ์นั้นมันง่ายมากเลย แต่ทำไมอยู่ในร่างของฉันมันถึงได้ยากจัง ตามในหนังสือมีผู้อาวุโสที่เดินทางไปทั่วโลก ค้นหาศิลปะการต่อสู้ของมนุษย์และรวบรวมไว้ในเวลาว่าง แม้ว่าศิลปะการต่อสู้จะไร้ค่าสำหรับผู้ฝึกตน แต่วิธีการใช้พลังภายในนั้นเหมือนกับของผู้ฝึกตนที่เป็นอมตะ เพื่อควบคุมพลังงานที่แท้จริง ลองนึกถึงความรู้สึกตอนที่ใช้ร่างของธิดาศักดิ์สิทธิ์ฉีจือเฉียว ฉีเฟิง มาได้เวลาพอดี ลูกศิษย์ข้าบอกว่าจะมีแขกมาหา แต่ไม่นึกเลยว่าจะเป็นท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์ที่มาด้วยตัวเอง ใช่ ในเมื่อเจ้ารู้อยู่แล้วว่าข้าจะมา ถ้าอย่างนั้น นี่คืออาวุธวิเศษจี้หยกยางบริสุทธิ์ ซึ่งสามารถสกัดพลังของนักฝึกตนขั้นจินตันได้อย่างเต็มที่ ข้าต้องการแลกเปลี่ยน กับวิชาเทวาพสุธาของเจ้า ท่าน ต่อให้ท่านเป็นเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็ไม่ควรจะพูดอะไรที่ไม่ให้เกียรติกันเช่นนี้ ท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์ สุดยอดไปเลย วิชาเทวาพสุธาเป็นเทคนิคลับที่สืบทอดกันมาไม่ว่าจี้หยกของท่านมันจะสำคัญแค่ไหนก็ตาม ช่างเถอะ ข้าได้ศึกษาเทคนิคนี้มาหลายปีแล้ว และข้ามั่นใจว่าข้าสามารถคำนวณทุกสิ่งบนโลกนี้ได้ ตำราเป็นมรดกของคนที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ในเมื่อท่านธิดาศักดิ์สิทธิ์พูดเช่นนี้ วันนี้ข้าจะไม่ปฏิเสธ เพียงแต่จี้หยกยางบริสุทธิ์นี่ไม่จำเป็นต่อข้าสักนิด เช่นนั้นข้าอยากจะขออะไรท่านสักอย่างได้หรือไม่ เจ้าต้องการอะไร ให้ข้าทำนายให้ท่าน ให้ข้าทำนายให้ท่าน ข้า อย่างที่ท่านทราบ วิชาเทวาพสุธาเป็นการคำนวณทุกสิ่งบนโลก ถ้าข้าโชคดีพอจะได้เห็นชะตากรรมของธิดาศักดิ์สิทธิ์ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการปฏิบัติของข้า เทพพยากรณ์คนนี้ดูจะมีความรู้ หากเขาเห็นความสัมพันธ์แปลกๆระหว่างข้ากับหลินฟาน ข้าเกรงว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีแน่ ยังไงก็เถอะ จะให้คนรู้ก็ไม่ได้ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อาจจะถูกตรวจพบโดยพลังวิชาเทวาพสุธา แต่ถ้าเทพพยากรณ์คนนี้สามารถคำนวณอะไรบางอย่างได้ ก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังเรื่องนี้ บางทีอาจจะหาวิธีแก้ไขได้ก็ได้ เชิญ ขอบคุณท่านเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์ เทวาพสุธา การขยายตัวของสวรรค์และโลก ชีจือเชียว ขอเพียงแค่ข้าเปิดดวงชะตาของเจ้าได้ เอ๊ะ นี่มัน ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้ จบแล้วงั้นเหรอ มันเป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้ รับไปสิ ในหยกชิ้นนี้ประกอบไปด้วยวิธีฝึกฝนเทวาพสุธา สามารถศึกษาได้ด้วยตัวเอง การแลกเปลี่ยนในครั้งนี้เป็นประโยชน์ต่อข้ามาก ข้าคงต้องกลับไปคิดเกี่ยวกับมันอีกครั้ง ข้าคงไปส่งท่านไม่ได้ ขอตัวก่อนท่านเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าไม่รบกวนเจ้าละ ศิษย์พี่ ท่านมอบวิชาเทวาพสุธาให้กับนางง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ แม้แต่พวกเราเองท่านยังไม่ต้องพูดแล้ว เอ๊ะ ศิษย์พี่ ข้าไม่เป็นไร การสอดแนมความลับของสวรรค์มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ ลูกโลกแห่งโชคชะตาขนาดยักษ์ที่แม้แต่ข้าก็มองไม่เห็น ฉีจือเชียว เจ้าเป็นอะไรกันแน่